ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาก็ดู ดูละครไทยบ้าง ดูพฤติกรรมของละครที่สะท้อนสังคม ดูพฤติกรรมการตามบ้านต่างๆ แล้วก็รู้สึกว่า ในช่วงหนึ่งของชีวิต อาหารไม่อร่อย ความจริงอาหารมันอร่อย เช่นตอนเย็นๆตอนเช้าหรือตอนเย็น พ่อแม่ลูกหลานก็มานั่งคุยกัน ในวงกับข้าว แล้วก็ปรากฏว่าท่านผู้ฟังเห็นไหม ปรากฏว่าอาหารมื้อนั้นนั้นเหลือทุกทีไม่มีหนังไทยเรื่องใดละครไทยเรื่องใดที่กินอาหารหมดจานหมดโต๊ะ ต่างจากฝรั่ง ฝรั่งมันกินหมดโต๊ะนะท่านนะ แต่คนไทยเราจะไปกินอาหารนอกบ้านอะไรในบ้านถ้าเป็นสะท้อนละครกับวิถีชีวิตแล้วก็เหมือนกัน แต่บางบ้านอาหารไม่ดี แต่ทำไมก็กินอร่อยล่ะท่าน ปลาร้าก้อนเดียวข้าวเหนียวจิ้ม อร่อย กินกันอร่อยอร่อยข้าวคลุกกะปิก็อร่อยแล้วขยำขยำขยำน้ำพริกถ้วยเดียวก็อร่อยแล้วไปเก็บผักเอาตามป่าตามเขา แล้วทำไมนะ บ้านบางบ้านสังคมบางสังคม จึงกินอาหารไม่อร่อย ถ้าอยากกินอาหารอร่อยอย่าท่าน อย่าคลืดครากขากถุย ถ้ากินข้าวไปนะเรากินข้าวไปนะฮะ <coughs> ไม่อร่อยแล้วท่าน ไอเสียงเหล่านี้ดังในโต๊ะตัวเองหรือดังในโต๊ะคนอื่นนะฮะ ไม่มีอร่อยพระเจ้าท่านห้าม เพราะมันทำให้อาหารที่คนอื่นเขากินเนี่ยเกิดความน่าเสียเสียนขยักขยงเพราะฉะนั้นข้อกฎข้อแรกต้องรักษาพฤติกรรมอย่าคลืดครากขากถุย อย่าคุยการเมือง อาหารจะอร่อยอย่าไปคุยการเมืองท่าน ในวงข้าวไม่ควรคุยเรื่องการเมือง ในเมื่อเดือนเมษาปลายเดือน เพื่อนกันนั่งกินเหล้าด้วยกันไอ้ฝ่ายหนึ่งก็เป็นฝ่ายนั้นไอ้ฝ่ายหนึ่งก็เป็นฝ่ายนี้พอที่สุดพอเหล้าเข้าปากคุยกันการเมืองอยู่คนละฝ่ายเอามีดมาฟันกันตาย เออนั่นคุยเรื่องการเมืองอาหารวันนี้ก็วงแตก นั่นอย่าคุยการเมืองอย่าเอาเรื่องขัดเคืองมาชำระสะสาง จะกินข้าวเนี่ยอย่าเอาเรื่องลูกมาชำระสะสางอย่าเอาอะไรในบ้านมาชำระสะสางกินไส้อิ่มก่อน แล้วค่อยมาชำระสาสางคนถ้าอิ่มแล้วนะฮะยังไงอารมณ์มันต้องดี ก่อนก็ห้ามคุย ขณะกินก็ห้ามคุยแม่อาตมาเนี่ยห้ามเด็ดขาดอย่าให้ลูกกินน้ำตาน้ำแกงยังไม่มีจะกินอย่าให้กินน้ำตาถ้าดุลูกด่าลูกนะ ก่อนกินกับข้าวนะแกหัวแตก แล้วก็พอมีความอร่อยนี่จำคำแม่ได้เลย เพราะฉะนั้นอย่าเอาเรื่องขัดเคืองมาชำระสสางอย่าพูดขวางหูยามกินข้าวก็อย่าพูดขวางหู เออ เอออย่าตำหนิผู้ที่อยู่ในวงอาหารอย่าไปตำหนิเขาอย่างนั้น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  ไม่ว่าจะเรื่องครอบครัวผู้หญิงผู้ชายความประพฤติ อย่าประจานความผิดพลาดของผู้อื่น ในการกินข้าวนั้นอย่าเอาเรื่องของผู้อื่นที่ผิดพลาดมาคุยนะท่าน มันทำให้อาหารไม่อร่อยถ้าใครไม่อย่าสักห้าอยากอย่าคึกครากขากถุยอย่าคุยเรื่องการเมืองอย่าเรื่องความเขินมันชระสัตสางอย่าคุยขวางหูอย่าตำหนิผู้ในวงอาหารอย่าประจานความผิดพลาดของผู้อื่นรับรองถ้าใครไม่ปฏิบัติอย่างนี้เขาเรียกวงแตก อาหารที่ดีก็ไม่มีใครกินท่าน